สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้จะมาดูเรื่องราวอันหนึ่งที่เป็นเรื่องโด่งดังในต่างประเทศนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง โปรแกรมที่ malware นะครับ เรียกว่าเป็น spyware หรือโปรแกรมสอดแนมแล้วกัน ชื่อว่า Pegasus นะครับ ไอ้เจ้า Pegasus เนี่ยมันไปหลายที่มากนะ หลักๆก็คือมันเป็น malware อยู่บน mobile นะครับติดตั้งบนพวก iPhone พวก Android ที่เป็นเรื่องใหญ่อย่างหนึ่งก็คือ Apple เขาก็มาเถียงนะว่าเครื่องเขาไม่มีช่องโหว่หรอกนะไม่มีทางอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีนะเขาก็มีทำขายกัน ข่าวจริงๆเนี่ยนะครับเริ่มต้นมาเนี่ยนะมันก็เริ่มจากข่าวที่เขาพูดถึงว่าAmnesty นะชื่อนี้เราคงคุ้นเคยกันดีนะครับออกมา คล้ายๆกับว่าให้ข่าวนะครับว่า เจอว่ามันมีการสอดแนมนะครับหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยสอดแนม นักข่าวนะครับแล้วก็นักเคลื่อนไหวทั่วโลกนะครับแล้วก็มีอยู่หลายกลุ่มเลย นะครับในข้อมูลของ Amnesty เนี่ยนะถ้าเกิดดูตรงนี้เนี่ยก็คือที่ว่ามันแตกตื่นก็คือว่า เจอบน iPhone X ใช่ไหมแล้วก็เจอบน ที่ขนาดที่รัน 14.6 นะใช่ไหมล่าสุดนี้เป็น 14.7.1 นะ 14.6 เนี่ยยังมีเลย นะครับแล้วก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือแค่ 16 จูนนี่เองนะเขาเจอตอนมิถุนายนนี่เอง นะแปลว่าไอ้ปัญหาพวกเนี้ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องเก่าอ่ะ นะ แล้วก็ แน่นอนนะครับไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ย Microsoft เนี่ยก็ต้องมาเถียงแหละนะครับว่าเอ้ยเขาไม่เกี่ยวนะเขาไม่ได้ เขาเอ้ยไม่ Microsoft ขอโทษ Apple นะเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรเงี้ยนะแต่ก็นะเราก็เห็นอยู่นี่คือใน กลุ่มของนักเคลื่อนไหวนะครับหรือนักข่าวที่โดนนะครับที่พบว่ามีการติดตามพวกนี้อยู่ นะจะเห็นว่าเป็นพวก อย่างในเม็กซิโกอย่างในบ้านเรายังไม่มีในโซนเราเนี่ยยังไม่มี นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าจะเป็นพวกอินเดียเป็นพวกอะไรอย่างนี้เคสใหญ่ๆก็มีหลายเคสครับก็คือ หลักๆเนี่ยก็คือที่น่าสนใจคือจริงๆเรื่องพวกนี้มันมีข่าวมาเรื่อยๆแหละนะครับครั้งนี้ที่เป็นเรื่องน่าสนใจคืออย่างแรกเลยเนี่ย นะครับไอการโจมตีครั้งเนี้ยนะครับไอตัว Citizen Lab เนี่ยนะครับที่เป็นคนรายงานเนี่ยเขาบอกว่า มันสามารถโจมตีโดยเทคนิคที่เรียกว่าเป็น Zero Click เนี่ยดูตรง message นะเป็นลักษณะ Zero Click iMessage เลย นะครับคือ iMessage ของ Apple เนี่ยของ iPhone เนี่ยเราคงเห็นใช่ไหมมันไม่เหมือน SMS เนี่ยมันสามารถส่งเป็นมาทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับไอ้เจ้า iMessage เนี่ยแหละเป็นเราถึงได้รับข่าวไอ้พวก เรื่องอะไรนะการพนันใช่ไหมเว็บพนันต่างๆเราถึงไม่สามารถตัดอะไรได้มันมาทางนั้นแหละ นะเขาก็บอกว่า ไอ้สปายแวร์ตัวเนี้ยนะครับที่เป็นเจ้าของ NSO นะครับ Pegasus เนี่ยนะครับมัน ลงบน 14.6 นะครับไอ้ 12 Pro Max เนี่ยยังได้เลยนะครับแล้วก็ เขาเจอกันในหลาย device มากนะครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วผมว่าที่มันออก 14.7.1 ขึ้นมาเนี่ยนะไม่รู้ออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้หรือเปล่านะแต่แน่นอนนะครับเดี๋ยวพวกนี้เขาก็หาทางแก้กันเข้าไป ไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือเป็นจริงๆ NSO Group เนี่ยนะครับ NSO Group เป็นบริษัทอิสราเอลนะครับซึ่งเขาขายเครื่องมือ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ว่าว่าเขาผิดนะคือเคสเนี่ยมันไม่ใช่ว่า NSO เนี่ยนะครับได้ทำอะไรผิด NSO เขาขายเครื่องมือนะครับสำหรับการสอดแนมนะครับซึ่งเครื่องมือในการสอดแนมเนี่ยมัน ยอมรับจริงๆนะอิสราเอลเนี่ยมันเก่งจริงคือลองนึกถึงภาพนะครับอย่างแพลตฟอร์มไอตัวไหนนะ Android iOS เนี่ยเวอร์ชันตอนนั้นก็จะถือว่าใหม่นะเดือนมิถุนาเนี่ย 14.6 เนี่ย นะครับเขาก็ยังทำได้นะก็คือโดยไอเดียเขาเนี่ยเขาก็บอกนะว่าคือเขาที่เขาขายเครื่องมือสอดแนมเนี่ยเพื่อให้ช่วยผู้รักษากฎหมาย นะครับในการติดตามนะครับแล้วเขาก็ปฏิเสธนะเขาปฏิเสธว่า เขาไม่ได้ขายคือเขาบอกแต่จริงๆมันเชิงปฏิเสธก็ไม่ใช่หรอกคือเขาบอกว่าเขา product เขาเนี่ยเน้นนะครับมาในเรื่องของ ติดตามพวกผู้ก่อการร้ายต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็เขาก็บอกว่าแล้วแต่ลูกค้านะครับเขาไม่รู้เหมือนกันลูกค้าเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับแต่บริษัทนี้ตอนนี้ดังแล้วแล้วก็มีเรื่องราวต่อเนื่องมาอีกเยอะเหมือนกันนะครับอย่างกลุ่มผู้ลงทุนก็จะมีการแตกคอกันบ้างนะครับหรือก็คือมีการโดนฟ้องกันบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาขายเครื่องมือนะคือจริงๆเนี่ยในเรื่องของเครื่องมือเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็ถูกควบคุมโดยไอ้ตัว export control ระดับหนึ่งแล้ว นะครับพอเป็น export control นะครับแต่จริงๆเนี่ยส่วนตัวนะไอ้ที่บอกว่าลูกค้าไปทำอะไรไม่รู้เนี่ยคือโมเดลของระบบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมมีรูปนะเดี๋ยวผมให้ดู คือระบบการควบคุมของมันเนี่ยนะครับมันยังรู้สึกจะต้องผ่านคลาวด์นะครับยังไงก็ต้องผ่านคือเนื่องจากว่านึกภาพอย่างนี้นะครับการสอดแนมมือถือเนี่ยมือถือมันไปทั่วโลกอะใช่ไหมเพราะนั่นคือมันก็ต้องมีคลาวด์นะครับมีคลาวด์ที่คอยรับข้อมูลไอ้คลาวด์ตัวนี้มันก็ยัง operate โดย NSO อยู่นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเพราะนั่นคือในแง่ของ NSO เองเนี่ยนะครับ เขาก็จะปฏิเสธแหละจริงๆเขาก็บอกได้เหมือนกันนะเขาก็ไม่รู้หรอกข้อมูลตรงนี้มันเป็นของใครอะไรเงี้ยนะครับก็คือลักษณะ operation มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับมีการ install เข้าไปที่เครื่องเป้าหมายซอฟต์แวร์ connect มาที่ cloud หลังจากนั้นเนี่ยมันก็คอยรวบรวมข้อมูลนะครับส่งกลับเข้ามานะเป็นการสอดแนมยุคดิจิตอล ที่น่าสนใจ นะจริงๆ ถามว่าแล้วเราต้องห่วงไหมนะครับ ผมว่าเราไม่ต้องห่วงนะ <laughs> คืออย่างที่บอกที่ผมว่าเราไม่ต้องห่วงมากเนี่ยนะอย่างหนึ่งก็คือว่าอยู่ตรงไหนนะราคามันไม่ถูกนะ ราคามันแพงมากนะราคาตอนหนึ่ง client เนี่ย อันเนี้ยนะ how much ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ how much it cost to spy on a phone อย่างแรกคุณต้องจ่ายก่อน 500,000 เหรียญ 500,000 เหรียญนี่เท่าไหร่20 ล้านแล้วนะต้องมี20 ล้านบาทแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องจ่าย license per device อีกนะถ้าเกิดสมมติกรณีที่ว่าถ้ามองเป้าหมายนะครับอยู่ที่10 iPhone นะครับคุณก็ต้องจ่ายประมาณ 650,000 นะฮะก็คือเท่าไหร่อ่ะ20 กว่าล้านนะ เพราะฉะนั้นคือผมมองว่า ไอ้เคสเนี้ยนะครับมันก็คงไม่ มันต้องเป็นเป้าหมายที่หลักจริงๆนะครับต้องเป็นเป้าหมายที่มี value พอสมควรแหละนะครับที่เขาจะทำตรงนี้ได้ นะเพราะงั้นคือในแง่ของเราเองเราอาจจะไม่ต้องไปสนใจมากนะครับเราอาจจะไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเกิดเรากังวลนะครับ ทาง Amnesty เนี่ยนะครับเขาก็ทำนะครับตีพิมพ์มาเลยนะครับผมว่าผมเคยแชร์ใน ตัว ThainetD ไปแล้วนะครับเขาจะพูดถึง detail เลยนะครับว่าวิธีที่เราจะวิเคราะห์นะครับพฤติกรรมต้องสงสัยหรือที่เรียกว่าเป็น indicator ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะถ้าเกิดเราพบว่าเครื่องเราเนี่ย มี indicator มีไปโน่นไปนี่อะไรแปลกๆเนี่ยนะครับเราก็เอามาเช็คตาม indicator นี้ได้ แต่แน่นอนมันไม่ง่ายใช่ไหมเพราะมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์นี่นะมันไม่ใช่ mobile แล้วก็คือเอ้ยมันเป็น mobile device นะเป็นโทรศัพท์และไอ้โทรศัพท์พวกนี้มันออกไปข้างนอกนะเพราะนั่นคือแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ในองค์กรเราก็ยังเอาพวกไอ้ firewall log เอาพวก web filtering อะไรมาดูได้นะแต่พอเป็นโทรศัพท์ทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะมันก็เลยมีจาก indicator พวกนี้นะครับเขาก็มีทำเครื่องมือขึ้นมานะครับทำเครื่องมือขึ้นมาแจกชื่อว่า Mobile Verification Toolkit ไอ้ตัวนี้ไม่เลวนะตัวนี้ไม่เลวเราอนาคตเนี่ยเราอาจจะเอามาทำอย่างอื่นได้อีกคือหลักๆของมันเนี่ยก็คือว่ามันจะไปดึงข้อมูลนะครับจากโทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ตาม Indicator of Compromise หรือ IOC ที่มี ไอ้เจ้า IOC ตัวเนี้ย นะครับมันทำเป็น format เป็น stick ด้วยนะครับถ้าเกิดใครเล่นเรื่องของ security เนี่ยจะคุ้นเคยกับ format stick ดีนะครับมันจะเป็น format ของ indicator นะฮะก็คือตอนนี้ในตอนนี้ในเรื่องของบทความเนี่ยมันโฟกัสเรื่องไอ้เจ้าซอฟต์แวร์ Pegasus ใช่ไหมฮะเขาก็เลยแชร์ไอ้ตัวเนี่ยครับไอ้ตัว stick นะฮะที่เป็นของ Pegasus มาให้ เพราะงั้นถ้าเกิดใครห่วงนะครับใครอยากจะมา test ที่เครื่องตัวเองเนี่ยนะครับเราก็มีหลายวิธีนะครับเขาก็แนะนำเหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่1นะครับก็คือคุณอาจจะ dedicate เครื่องไปเลยนะครับลง Linux ใหม่เข้าไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขามี library เป็น Python นะอยู่บน Python เรียบร้อยแล้วนะเพราะนั่นคือเราแค่ลง Python นะครับแล้วเราก็ install library ตามตรงนี้แหละนะครับที่มีอยู่ใน guideline เดี๋ยวผมถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเพจนี้ไว้ให้นะครับแล้วก็เราก็แค่ install ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมีโปรแกรมชื่อ MVT เนี่ยนะครับเอามาให้ใช้งานเลยนะครับเขาก็แนะนำนะ บน Linux บน Mac อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือแม้แต่ Windows Subsystem นะครับบน Windows เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมี Linux Subsystem ใช่ไหมฮะ Windows Linux Subsystem เราลงบนนั้นก็ได้ แต่ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดสมมุติเราอยากทำจริงๆเนี่ยนะทำเป็น VM ดีกว่าทำเป็น Virtual Machine ดีกว่านะทำเป็น VM ลง Linux ไปนะครับ แล้วก็เอา Linux ตัวนั้นเนี่ยลง Python แล้วก็ลง Library นะครับเพื่อจะทำไอ้เจ้า MVT เนี่ยพอระบบเรียบร้อยนะผมก็แนะนำให้ตัดเน็ตเหมือนกันนะเพราะส่วนตัวเองเนี่ยเราก็ต้องไว้ใจเราจะไว้ใจได้แค่ไหนใช่ไหมว่า เพราะว่ามันเป็นการดึงข้อมูลหลาย ๆ อย่างจากโทรศัพท์ออกไปนะเราจะมั่นใจ tool ตัวนี้ได้แค่ไหน เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับก็คือพยายามใช้ environment ที่พอออก report ปุ๊บก็ลบทิ้งนะเพราะนั่นคือเป็น VM เนี่ยจะ work กว่านะครับหา VM เข้ามา set up Linux ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ลงแพ็กเกจพวกนี้นะครับหรือถ้าเกิดสมมติใครสนใจใช้ Docker ก็ได้ อย่างที่ผมทำเนี่ยผมใช้ Docker นะครับผมก็ทำลายซับลายซ้อนเหมือนกันนะพอดีไม่อยากลง Docker บนเครื่องตรง ผมก็เอาทำ VM ขึ้นมานะครับลง Linux นะแล้วก็ยังไม่อยากใช้ Python ตรงก็เลยเอา Docker รันเข้าไปอีกทีนะคือผมกะว่าที่เป็น Docker เนี่ยเพื่อให้มัน สตาร์ทได้ง่าย kill ได้ง่าย clean ได้ง่ายว่างั้นเถอะนะครับก็คือผมก็ใช้เป็นสไตล์ Docker ในรูป Docker เนี่ยเขาก็มีนะฮะเขาก็สามารถให้คุณเนี่ยเข้าไป นะ clone มา clone โปรเจกต์มาแล้วก็ build Docker build container ขึ้นมา ตัวนี้ก็โอเคนะ work work ไม่มีปัญหาแต่จากที่ผมลองทำดูนะเรามาข้อควร วางแผนดีๆ ข้อที่ 1 ก็คือว่าเนื่องจากว่ามันต้อง dump ทุกอย่างของโทรศัพท์เราลงมานะครับคือจริงๆเนี่ยมันมี 2 วิธีนะครับในการใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับก็คืออย่างที่1นะครับก็คือว่าใช้ลักษณะที่ว่าเอ๊ะในนี้เขาพูดถึงหรือเปล่านะครับคือมันมีได้ 2 วิธีนะครับก็คือว่าคุณสามารถใช้ ลักษณะใช้ backup นะครับก็คืออย่างที่ผมใช้เนี่ยนะครับก็คือ เอาเรามาดูตรงนี้ต้องเขาบอกไว้นะครับในแง่ของการทำ forensic บน iOS เนี่ยนะครับไอ้สลับตัวนี้มันได้ 2 แบบ นะแบบหนึ่งก็คือว่า คุณ connect โทรศัพท์ตรงๆเข้าไปเลยนะครับโดยผ่าน utility ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า libmobile นะครับ libimobile device นะครับใช้ library ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้มัน connect ตรง แล้วก็ดึงข้อมูลจากโทรศัพท์ตอนนั้นเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ แต่จริงๆเขาก็บอกว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีหน่อยเนาะนะฮะเพราะว่าเขาก็แนะนำนะครับว่าไอ้ แล้วเขาก็ recommend นะเขาก็ recommend วิธีนี้นะครับว่าให้ใช้ตัวนี้น่าจะดีนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันจะให้เห็น log อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับมากขึ้น นะครับก็แต่ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ลองวิธีนี้นะครับผมไม่ได้ลองวิธีนี้ เพราะว่าผมมองว่างี้ครับผมมองว่า activity หลายอย่างนะถ้าเกิดเรากลับไปดูใน indicator ของเขาที่ว่าเนี่ย นะ indicator ที่เขาโชว์มาเนี่ยหลายตัวเนี่ยนะครับเราก็น่าจะพอเห็นได้จากตัว backup ของ iTunes ของ iPhone ธรรมดานะครับคือ iPhone เนี่ยมันทำ backup ได้นะอาจจะไม่แน่ใจว่าสมัยนี้เคยกันหรือเปล่านะพอเราเสียบ iPhone เข้ากับในเวอร์ชันล่าสุดนะครับพอเราเสียบ iPhone เข้ากับMac เนี่ยเราเปิด Finder ขึ้นมาเราสามารถ backup ได้นะในนี้เขาก็แนะนำนะว่าให้ทำถ้าเกิดจะทำวิธีนั้นคือผมเนี่ยไปวิธีนั้นนะวิธีที่ใช้ต่อ libimobile device โดยตรงเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับแต่เขาก็แนะนำนะว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับที่ผมทำก็คือผมไป option ที่2นะครับก็คือผมใช้ iTunes Backup นะครับก็คือว่าผมเอาโทรศัพท์เนี่ยนะครับมาเสียบกับเครื่อง Mac นะครับ Mac Backup ออกมานะครับแล้วเขาก็แนะนำว่าการ Backup เนี่ย ควรจะเป็น encrypt นะผมก็ใช้วิธี backup โดยใช้ encryption เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าพอ encrypt เนี่ยมันจะได้ data ที่ backup ลงมาเนี่ยมากกว่าปกติ เพราะว่ามันต้องการดูอะไร จริงๆที่มันดูมีไม่กี่อย่างนะถ้าเกิดเรากลับไปดูตรง indicator เนี่ยนะครับสิ่งที่มันดูก็คือมันจะดูว่าเราไอ้เครื่องเราไปที่ไหนบ้าง เราเปิด Safari เราเปิด Chrome ไปที่ไหนบ้างนะครับหรือว่า มีในลักษณะของ process อะไรบ้างเนี่ย เพราะงั้นคือในแง่ตรงเนี้ยนะครับก็คือเขาก็ ใช้แนะนำว่าให้ทำ backup iPhone นะครับพอ backup iPhone แล้วเนี่ยแบบ encrypt แล้วเนี่ย backup เสร็จเนี่ยมันจะได้ directory ขึ้นมานะครับความใหญ่ของไฟล์ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเราใช้เก็บข้อมูลบนนั้นเท่าไหร่ ในอย่างเครื่องผมเนี่ยนะครับใช้ไปประมาณ 80 กิกนะครับเพราะงั้นคือ 1 ก็คือต้องมีเนื้อที่ 80 กิกแล้วนะเรานึกถึงภาพว่าในแง่ของ VM เองเนี่ยนะครับที่จะเอา start ขึ้นมาเพื่อมา analyze ตัวนี้อย่างน้อยก็ 80 กิกแล้วนะต้องตั้งโจทย์ดีๆนะผมเจอตรงนี้ไปหลายรอบเลยคิดไม่ถึงนะครับคือพอตอนนี้เรามี backup แล้วนะครับเรามี 80 กิกทีนี้ขั้นตอนมันเนี่ยนะครับก็คือพอเราได้ backup ของมาเนี่ยมันมีขั้นตอนอีกนะครับก็คือเขาแนะนำว่าต้อง encrypt ใช่ป่ะพอเรา encrypt ใช่ไหมครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเราจะต้องมาทำการ decrypt ก่อนนะครับแปลว่าเราก็ต้องมีข้อมูลอีกเท่าแล้วนะแปลว่าเราต้องมีที่ 2 เท่าแล้วนะมีตัว source ที่ encrypt source ที่ decrypt นะครับก็เท่ากับว่าได้ต้องมี 2 เท่าของเนื้อที่ละนะครับหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยนะครับ หลังจากเราต้องมาทำอะไรนะครับเราพอ decrypt เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราต้องมา run วิเคราะห์อีก เพราะฉะนั้นการเนื้อที่ดีๆนะครับที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับ backup ผม 80 กิกเนี่ยนะ เนื้อที่ของระบบที่ test เนี่ยนะครับที่ run Docker กับตัว Ubuntu เนี่ยนะครับ200 กิกไม่พอนะครับใช้ประมาณ 300-400 กิกนะครับกันพื้นที่ไว้ดีๆนะครับก็คือ 1 ก็คือเราสร้าง VM ขึ้นมานะ VM เนี่ยจะมีที่ประมาณสัก 300-400 กิกอันนี้ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์จริงๆนะครับว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมี Data แค่ไหนนะครับโอเค ทีนี้พอเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วนะขั้นตอนที่ต้องทำคือเราตอนนี้สมมติว่าตอนนี้เราถึงจุดที่เรามี ไอตัว MVT Tools เนี่ย run แล้วนะครับพอเป็น Docker ขึ้นมามันก็จะเข้าพร้อมนะจะมีเรียก tool ชื่อ MVT ได้เลย นะครับ พอเราเข้าตรงนั้นมาได้ปุ๊บนะฮะ เราก็จะต่อไปเราต้องมีอะไรต้องมี Data Backup Data เนี่ยก็จัดการก๊อปเข้ามา step แรกที่เขาโชว์ตรงนี้นะครับคือเนื่องจากว่าเรา Backup แบบเข้ารหัส นะเราจะคีย์รหัสทุกครั้งที่มันมีการ decrypt ก็ไม่ไหวนะครับเขาก็แนะนำว่าให้ extract key ออกมา แล้วใช้ key เนี่ยเป็น option ผ่านเข้าไปนะเพราะงั้นเราต้องทำตรงนี้ก่อนนะครับด้วยคำสั่ง mvt -ios extract key นะครับไอ้ที่ผมใช้เนี่ยก็คือผมใช้ลบ k นะครับเพื่อจะบอกว่าให้ key file ชื่ออะไร นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่า ไอ้ path ที่เรา backup ไว้คืออะไรนะครับพอทำตรงนี้เสร็จเราจะได้ key file นะ step นี้ผ่านไปปุ๊บเราจะได้ key file แล้วเราก็เอา key file เนี่ยนะครับมาทำการ decrypt นะครับโดยใช้โปรแกรมที่ก็ชื่อว่า mvt นะครับ -ios decrypt backup option นะครับเราก็ใส่ลบ d ก่อนนะเพื่อจะบอกว่าให้มัน decrypt ไปลงที่ไหนนะผมก็ตั้งเป็นโฟลเดอร์ชื่อ decrypt อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ระบุลบ k นะครับแล้วก็ใส่ชื่อ key file แล้วก็ตามด้วย path ของไอตัว backup ที่เรามีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผ่าน step นี้ไปเนี่ยตอนนี้เราจะมีดิส2เท่าแล้วใช่ไหมเท่าหนึ่งก็คือเป็นตัวที่เก็บไอ้ key file เล็กนิดเดียวนะไม่มีอะไรไอ้ตัวที่หลักๆก็คือ 1 ก็คือเราเก็บไอ้ตัว backup นะ80 กิกแล้วเรา decrypt ออกมานะครับตรงนี้แหละอีก 80 กิก นะครับ พอถึงจุดนี้เนี่ยนะครับเพราะนั่นคือผมถึงบอกว่าต้องระวังนะฮะว่าทำแต่ละอย่างพวกนี้ใช้เวลามาก 80 กิกเนี่ย backup นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วนะครับเอามาทำการ decrypt นี่ก็อีกหลายชั่วโมงนะครับยังไม่รวมถึงเวลาในการ copy ไฟล์นะฮะ copy ไฟล์ขึ้นไปลงไปเนี่ยโอ้ เพราะฉะนั้นคือถึงบอกว่าบางทีเขาถึงแนะนำว่า connect device ตรงเนี่ยอาจจะเร็วกว่า แต่มันก็เสี่ยงนะเป็นผมผมก็ไม่ connect device ตรงกับอะไรหรอกนะครับโอเค ทีนี้พอได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็จะมารันสคริปต์นะครับสคริปต์ที่ชื่อว่า MVT iOS ด้วย option check backup นะตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่มารันละนะครับตัวที่มารันตรวจสอบใน log ของเราละในเครื่องของเราละและหา indicator option ที่เราต้องใส่นะครับ เราก็ต้องเรียก MVS iOS นะครับ check backup นะครับแล้วก็บอกว่า output นะครับเพื่อจะให้ report มันไปลงที่ไหนนะครับแล้วเราก็ต้องบอกว่า IOC path ด้วยนะครับไอ้เจ้า IOC เนี่ยแหละก็คือไฟล์ stick to ที่เมื่อกี้นะครับที่เราต้องโหลดมาไว้ก่อนนะครับเพราะนั่นคือเราต้องไปโหลดไอ้ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาไว้ก่อนนะครับไอ้ pegasus.stick to เนี่ยแล้วก็มาเก็บไว้ใน path แล้วเราก็ใส่ option ตรงนี้บอกว่าเป็นลบ i แล้วก็ตามด้วยไอ้ pegasus ขีด .stick to ตรงนั้นเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องบอกว่า path ของไอ้โปรแกรมที่เป็น decrypt ไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับพอทำตรงนี้เสร็จนะครับตรงนี้ไม่นานเท่าไหร่นะครับไม่นานเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะรันออกมานะครับมันก็จะมีข้อมูลอันไหนที่มันดูสงสัยเนี่ยมันจะขึ้น warning ให้เราเลยนะครับนอกจากที่มันขึ้นบนหน้าจอแล้วนะครับ พอเราเข้าไปดูใน directory ของ report เนี่ยนะครับมันจะโชว์ด้วยว่าอันเนี้ยน่าสงสัยนะครับเราเข้าไปดูได้ แต่จริงๆดูจากหน้าจอเราก็จะเห็นระดับหนึ่งแล้ว มันก็จะมีอันไหนที่ดูน่าสงสัยมันก็จะขึ้นเป็น warning มาให้ แต่ดูดีๆ warning มันก็คือเนื่องจาก tools ตัวเนี้ยมันเป็น tool generic ทั่วไปนะครับ การ warning ของมันก็คือมี warning อาจจะมีอะไรแปลกๆ เช่นว่าเจอ page redirect อะไรเงี้ยมันก็ warning ละ นะครับ ก็โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ลองรันดูนะครับอย่าในแง่ของเครื่องผมเนี่ยก็ยังไม่เจอ <laughs> แต่ก็แน่มันก็แน่นอนนะใครจะจ่ายเงิน 30-40 ล้านนะเขาคงถ้าเกิดเขาต้องการจ่ายเงินอย่างนั้นเนี่ยนะฮะก็คงต้องเป็นเป้าหมายจริงๆแหละนะต้องเป็นเป้าหมายจริงๆว่าเอ้ยมันต้องมีราคาระดับหนึ่งนะครับเพราะทาง NSO เนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องของ license เนี่ยเขาไม่ยอมอะไรง่ายๆนะครับเพราะนั่นคือ ตัวนี้ถ้าเกิดเราจำเป็นจริงนะเราจำเป็นจริงแล้วเรามีเหยื่อที่เป็น high profile ขัดแย้งกับรัฐบาลอยู่อะไรเงี้ย <laughs> ที่คาดว่ารัฐบาลจะใช้ เปกัสซัสมา track อยู่อะไรเงี้ยนะครับเราก็เอาเครื่องเขามาดูให้ได้ นะแต่ดูแล้วไงอ่ะนะดูแล้วเราก็แค่รู้อย่างนั้นแหละนะสมมติเขากำลัง track เราอยู่เราทำอะไรไม่ได้นะที่ดูเขาทุ่มเงินขนาด30 กว่าล้านนะเพื่อมาติดตามอยู่นะครับก็แค่นั้นแหละบ้านเรายังไม่มีหน่วยงานอย่าง Amnesty นะครับที่อาจจะมีเราก็มีเหมือนกัน Amnesty ในไทยก็มีเคลื่อนไหวนะแต่ก็คือ เรียกว่ายังไงดีบทบาทก็ยังไม่เป็นที่ เป็นมันยังไม่เป็นที่พึ่งได้สักเท่าไหร่ นะครับก็ดูตรงนี้แหละไม่เป็นไรนะใครถ้าเกิดใครต้องการเช็คโทรศัพท์ตัวเองนะครับดูว่าก็ลองทำดู แต่ใช้เวลานะไอตอน copy data เนี่ยแหละใช้เวลามากเลยนะทั้งเรื่องของ encrypt decrypt อย่างที่บอกนะประเด็นที่ผมเจอก็คือเรื่องของ space เนี่ยระวังให้ดีๆนะเพราะ backup ของเราเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับเราต้องมั่นใจว่าเรามี space พอนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของ step อย่าลืมอย่าง option ที่ผมว่าเนี่ยนะครับเราต้องสร้าง key ก่อนทำ step ตามนี้เลยนะต้องสร้าง key ก่อน extract key มาก่อน decrypt ก่อนนะพอ decrypt เสร็จแล้วค่อยมา run ในตอน run เนี่ยต้องอย่าลืมใส่ไอ้ indicator เข้าไปด้วย ตอนผม run ครั้งแรกผมก็เอ๊ะทำไมมันเร็วจังเลย ลืมใส่ indicator มันก็เลยกลายเหมือนวิเคราะห์เฉยๆโดยรวมโปรแกรมนี้ไม่เลวนะ ไอ้ Mobile Verification Toolkit เนี่ยมันไม่เลว นะครับผมว่าอีกหน่อยถ้าเกิดคุณเขียนไอ้ตัว indicator file มาเนี่ยนะครับที่เป็น format เป็น stick to เนี่ยเราก็คงเอามาทำอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่างนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับของเพจเนี่ยนะครับเผื่อใครสนใจจะลองเล่นดูนะครับก็อนาคตผมว่ามันคงได้ใช้ทำอะไรบ้างแหละถ้ามีเวลาก็ลองเล่นดู แต่มันใช้เวลาเยอะนะครับผมทำเกือบทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเรื่องของ Space จองที่ที่ให้ดีๆนะและก็อย่างที่แนะนำแหละทำ VM นะแล้วก็ตัดเน็ตด้วยนะครับจริงๆผมก็เก็บ Wireshark ไว้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติผมเอามานั่งไล่ดู ถ้ามีอะไรน่าสงสัยน่าสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ